กูบอกแล้วไงว่ามันจะขึ้นมาได้
บอกอะไรวะเนาะ
บอกแล้วไงว่ามันสามารถขึ้นมาได้ไง แล้วมึงเชื่อกูไหมทีนี้
มาจากใน
ว้าย ว้า
ยังจะสู้อีกเหรอเนาะโอ้โหมีตั้งหลายตัวมึงตายแน่
ย stamina หมด โอเคครับแล้วก็อยู่ในเกม The Forest นะครับโอ้โหเปิดมานี่รู้เรื่องเลยเพชรมึงหนีไปเลย
แล้วจะหนีไปที่ไหนฮะ
มึงเป็นเชี่ยนักหนาวะ ไอ้เหี้ยท้องแหวก
อันตรายจะเจอ
หนีดีกว่าว่ะไม่ไหวไม่ไหว ไอ้เหี้ย
อืม เออโอ้ยเกือบละ
มึงหนีกลับบ้านเลยเพชรกูก็จะหนีเหมือนกัน
แม่งเปิดมาก็โดนซะละ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วหนีเลยทีนี้กูกลับบ้านเลย
มันเร็วจริง
เหี้ย เหมือนหมู่บ้านนี้โดนปล่อยล้างแน่ๆ ศพนี้ยังไม่ย่อยสลายไปอีก เก็บเงินไปก่อน
ไม่ได้อยู่ใกล้มันเลยไม่หรือเปล่าวะเนี่ยเลยไม่โหลด
ไอ้ท่านั้นอุ้ยเสียงอะไรวะ ไอ้ท่านั้นเราสำรวจเสร็จแล้วเหรอวะเพชร
กูฟัน อะไรนะ
ที่เราเข้า part แรกเลยอะเราสำรวจเสร็จแล้วเหรอวะ
ตอนนั้นไม่รู้เหมือนกัน
กูก็ลืมแล้วเหมือนกันตัวเฮ่ไอ้เฮ่อยู่ไหน เมื่อกี้เห็นแวบๆแต่ไปแล้ว
กล่องเสื้อผ้าอะไรวะเนี่ยโอ้เป็นชุดเลย
อืมนี่จิ้มจิ้มจิ้มกูจิ้มกูจิ้มนี่เก็บมาตามมาเพชรตามมาอยู่คนเดียวไม่ดี นี่ไงเพชรกูเจอถ้ำแล้ว นี่ไงกูเจอถ้ำแล้ว อีกแล้วไอสัตว์โคตรเกลียดเลย
อะไรข้างข่าวอ่ะ
เออ ชอบมาตอนกูไม่รู้เนี่ย มาเข้าถ้ำนี้ดูตอนนั้นลืมไปแล้วไอ้ที่เราทำอะไรยังวะ อืม เออใช่ใช่เหมือนตอนนั้นมีบอสด้วยแต่กูก็ลืมแล้วเหมือนกัน นี่ทำลายทิ้งเลยเอาเหล้าออกมา อืม เออไปทางไหนวะ ทางนี้หรือเปล่าที่จะไปเจอบอสอะ
โอ้ อื้อหือของเยอะมากของเยอะมาก
ไม่น่าใช่แล้วทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่
ใช่เหรอทางน้ำชมพูนี่
เออ ใช่ไหมทางนี้เงินเพียบ
อันนี้อะไรวะเนี่ย เอออ๋อกล่องผ้าไม่เห็นจำได้ว่ามี
เออที่ทางแยกไหมวะ
ทางแยกแปลกลายเนาะของชายวัยหนุ่ม
อืม ทางนี้เป็นทางอะไรวะ
ทำไมเป็น นี่วะเนี่ย
มามาทางนี้ดู
โอ้โห
ไม่ได้มาจนลืมไปละ
อ้าวโน่ไม่ได้ตาม เฮ้ยมึงไม่ได้ตามกูมาหรอเนี่ยมึงไปทางไหนมาเนี่ย
เฮ้ยทำไมทางมันลึกจังวะ
มันมีตั้งหลายทางอ่ะ
เชี่ยทางนี้กูว่าเรามันน่าจะยังไม่ได้มาแน่ๆเลยมันลึกเกิน หรือเปล่าวะ เออใช่ทางนี้น่ายังไม่ได้มา ยังไม่น่าจะเออใช่ยังไม่ได้มาจริงด้วย
รู้ได้ไงวะ
มันมีของ เก็บยาไปเลยจ้า ยาก็เก็บเก็บไป เทปเก็บไม่ได้พวกนี้ทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้เสื้อผ้าอันใหม่อ่า
เออมีอะไรไหมเฮ้ยเจออะไรไม่รู้เนี่ย
ยาอย่าง
มันเป็นการทดลองนักวิทยาศาสตร์
อันนี้เทปอะไรวะเนี่ย ทุบไม่ได้ด้วยแผ่นซีดีอะไรวะ
เจอแต่อะไรไม่รู้อุ้ยเราไปเที่ยนี่เต็มเลยว่ะเสียดายว่ะเพชรเก็บไปไม่ได้
เฮ้ยกูเก็บได้แค่นี้
มีแค่กูเก็บได้แค่ห้าอันเองไอ้เหี้ย
โอ้โหมีเชือกด้วย
เท่ากับว่าเก็บแล้วโยนทิ้งอ่ะ เอ้ยกดผิดกดผิด
โอ้ยกูตกใจเลยเหี้ย
จะเชื่ออะไรเพชรเราอยู่ด้วยกันสองคน อู้
ก็มึงกดเปิดไหมเมื่อกี้
มีน้ำเต็มเลย
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยได้ลูกธนูมาว่ะ
เฮ้ยมีขวานระดับพิเศษไอ้เหี้ยเพชรเกือบไม่ได้ดูเกือบไปแล้วเมื่อกี้ เกือบแล้วเกือบแล้ว
เปิดกล่องเหรอ
มันเปิดได้ที่ไหน
อ่ะแล้วก็เมื่อกี้กูไม่เห็นขวานะก็เลยนึกว่ามึงเปิดกล่องลัคกี้บ็อก
นั่นแหละเพชรมันเป็นเหตุผลที่เราอาจจะพลาดของที่แบบเกี่ยวเนื้อเรื่อง เนี่ยเพชรมึงไม่เก็บยาปะยาเดี๋ยวครบละกูจะถึง
โอ้
อือ โอเคเดี๋ยวดูดิ status ว้าว แรงจริงมันแรงเท่ากันเลยนี่หว่า มันตีเร็วกว่าหรือมันตีช้ากว่าวะเนี่ยไอ้หลอดฟ้าทำไมมันสูงยังเลย
มันก็มีเหมือนกัน เร็วกว่าแน่นอน มึงมีเหมือนกันเหรอวะโหนมี
โอ้ยเหี้ยเพชร เร็วกว่าตรงไหนวะ
อะไรวะมึงด่ากูทำไมก่อน
โคตรช้าบอกเลย
ใช่เหรอก็กูอ่านตรง speed เนี่ยเร็วกว่าตั้งเยอะเลยนะ
มึงลองเหวี่ยงดู เหวี่ยงดู อีเหี้ย
ก็
เอาไปใช้ให้มันตีเล่นเหรอวะ <laughs> กูใช้อันนี้ดีกว่า
แต่กูว่าก็น่าจะเร็วกว่านั่นแหละนะ
มึงลองมาใช้ค้อนหัวกะโหลกดูอะไร
อะไรวะโหนมึงขัดกูพูดไง
โอ้ยเหี้ยค้างคาวเลยไม่ไม่ชอบเลยเหี้ย
อือหือสำรวจนี่เราไม่ได้เลย
แม่งชอบโผล่มาตุ้งแช่ไอ้สัส
เรามาสำรวจแค่นี้เหรอวะโหน
ก็มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ เอ่อ ขึ้นไปเลย มึงเก็บ stamina ไว้ด้วยนะเผื่อว่าแบบพลังหมดแล้วแบบไม่มีแรงฟาดพวกเชี่ยนั้น โอ้โหมันเป็นไร
ไม่เป็นไรวะ
เฮ้ยเขาเรียกคนป่าอยู่เวนตกใจเหี้ยแม่ง ดีเลยกูลังหากระดูกอยู่พอดีไม่ต้องขู่ครับกูมาแล้วครับน้อง มาดิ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 เอาเอาเอาไงล่ะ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  มันมีตัวเพชรไปล่ามาจะได้เผาเอากระดูก
อาวุธมันอยู่ไหนวะมัน drop ปะเนี่ย
จบดิ นั่นนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตรงไหนวะเนี่ย ได้ละดูกันแล้ว
โอ้โหเชี่ยมันเห็นหัวหน้าตายมันรีบหนีเลยไอ้กากเออ เอาแบกๆมันไปแล้วกัน ถือว่าเจอเผ่าพันธุ์มันเดี๋ยวเผาทีเดียว
ข้างบนนั้นมีอะไรวะเป็นอะไรวะนั่น
ไหน ใช่เหรอเดี๋ยวขึ้นไปดูก็ได้ไม่เสียหาย
ใช่ใช่ ตรง ไกลอยู่ไกลอยู่ไม่ได้อยู่แค่ข้างบนนี่หรอก
เอามึงเห็นได้ไงวะ
อาจจะตรงนู้นนะ
อ๋อมึงว่าคนป่าเดี๋ยวนะ แม่งยิงมาแม่งยิงคุณไอ้เหี้ยเรามาแล้วหรือเปล่าวะ
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
เชี่ยมันคุ้นมากเลยนะ อยู่แล้วกูมาทางเก่า เชี่ยเราไปดูดิว่ามันแบบมีของเราไหมโอ้ยเหี้ยบอสบอสไอ้เชี่ยใครไปสู้ไอ้เชี่ยยังมีสองตัวเลย
ดูข้างหน้าดิ โอ้เอาไง
กูต้องไปสถานการณ์ไม่มีแม่ไม่ไปหนีดีกว่า
มึงไหลลงไปตายแน่
เดินไปโดนฆ่าตายแน่ๆรอฆ่าพวกกิกกี้อย่างนั้น
ไม่ไงแต่บอสนั่นยังมีกี้เดินตาม
มันก็เป็นบอส มึงว่าทางคุณไหม
กูไม่รู้ ไม่น่าคุณเราไม่เคยสำรวจที่สูงหรอก
เฮ้ยนี่ไงเพชรมันมีคนไอ้เหี้ย โอ้เยอะด้วยเยอะด้วยสี่ตัวคนละตู้คน
คนป่า นั่นพวกคนป่า
ตายไป ตายเพชรนึง
คืออย่างโอ้มันนอนแน่จัดไอ้พวกในถ้ำหรอเนี่ย
มันหนีอย่างเดียวอ่ะ
ที่อยากมันไปฟ้องบอสแน่เลยวันเราจะหายเนี่ย
มึงจะเก่งแค่ไหนฮะฮะฟ้องบอสเหรอมึงจะไปฟ้องบอสเหรอมาไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวกูแบกมึงแบกตรงนี้ไปดีกว่าไปไปเอาไปเผาทีเดียว มึง
อ่าแล้วมึงทิ้งไอ้ตัวใหญ่นั่นล่ะ
ฮะ
ไอ้บอสนั่นไหนไม่ใช่บอสดิไอ้ตัวคนป่า
มึงวางไว้รวมๆกันนะเดี๋ยวกูตัวนี้นี่ นี่มาวางไว้ตรงนี้กลางๆจะได้เผาเดี๋ยวกูทำเอง ตีวางไป
ไปดิ
นี่ทำไฟ มา
เสียอะไรวะเสียงอะไรวะเนี่ย
เสียงอะไร
เสียงแบบเหมือนมีคนวิ่งมาอย่างรวดเร็วอะเหมือนม้า
เสียงกูเสียงกูเสียงกูจุดเสียงกูวางไม้ไง
ล่ะโอ้โหคุณว่าเสียงม้าวิ่งกลับ
ถ้าได้เสียงตึงๆวิ่งมาก็ไอ้เหี้ยวิ่งมา โมมันชูตีน
มันเป็นเสียงแบบ
เฮ้ย
เอ้ยมันมาคนป่ามาเพิ่มโอ้โห อันนี้น่าจะคนถ้ำ
ตีนกาโลไปเหี้ยโหดเกินเพชรมันมีหลายตัวอยู่นะเนี่ยเผาเลยเผามันจะได้เผาทีเดียว เฮ้ยตกใจเชี่ยตกใจ
เฮ้ยมันหลบ
ไอ้เชี่ยเพชรไอ้สี่ อุ้ยบอส
เฮ้ยโน่
เดี๋ยวกูพาฆ่ามันเพชร เฮ้ยเหี้ยป่าวืด เพชรลงไปกูจะใส่ไว้ระเบิดมัน
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวรอรอมันวิ่งก่อนเออเนี่ยมันวิ่งเสร็จกูโยนใส่เลยมึงหลบก่อนนะ
วิ่งไล่กูวิ่งไล่ มึงโยนไปไหนเนี่ยโน่
โดนมันไหมวะ
โอ้โหเหี้ย ไม่โดนดิมันไล่มึงแบบติดหลังเลยอะ
บล็อกก่อนเออ เชี่ยกูจะได้ชนะสูตรมึงเออตีแล้วหนีพี่พี่พี่ตีแล้วหนี
เอ้ยเหนื่อยโน่เหนื่อยโอ้โอ้
แม่งเออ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  รอรอมันเพชรกูจะเผามัน
เอ้ยมันนิ่งแล้ววะโน่ โอ้ขยับละมึงช้าวะโน่มึงทำอะไรอยู่เมื่อกี้
เออเอามันดิเพชรไอ้เหี้ย
เจี้ยดำนิก้า เออ เฮ้ยมันมีคนป่า
ตายตายตาย
โน่ คนป่าโน่คนป่า
อย่ามายุ่งกับพิธีกรรมพวกกู มึงไปจัดการผู้หญิงนี่กูจัดการตัวบอสโหดอยู่ ไอ้เชี่ยหลบไปไหน
เออไอ้เชี่ยนี่
กูจะเอากระดูกมึงมาทำแน่
นี่ไงโน่ตัวผู้หญิงงามถนัดเลยวะ
เชี่ยมันยังเหลืออีกแล้วเนี่ยเพชร
เชี่ยเอ้ยกูเจ็บตัวไม่ไหว
นานามันไปกองอะไรกองไฟกูวะน่ะเดี๋ยวเพชรมาเอาเกาะตัวนี้ก่อน มาเดี๋ยวกูพาล่อตัวนั้นอีก
แป๊บนึงนะโน่กูกินยาก่อนกูเจ็บตัวไม่ไหวละ
โอ้ยมาเยอะเหลือเกิน
แล้วกูก็ดันหิวซะด้วย
เชี่ยใส่เกาะเลยเพชรจะได้บวกกันยาวๆทีนี้ กูไม่ปล่อยมึงหนีแน่เฮียบอกเลย มันจะเล่นกูเพชรจะเซ็ตหยอกกูแล้ว เชี่ยกูปาหอกหนีไปไหนแล้ววะ
ห่อโหดด้วยปะเนี่ย
เออกูปาไปแล้วเชี่ยมันหลบได้ไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเผาอีกรอบเพชร มันอยู่ไหนละ
อยู่ล่างอยู่ด้านล่างกูแหละกูอยู่บนโขดหิน
มึงเอาไอ้ผู้หญิงไปเผายัง
ยังไม่ได้เอาไปเผา เชี่ย
เออ
มึงพ่นไฟอย่างนี้ได้เลยเหรอวะโน่ยังโหด้อะ
เอ ย มาเอามาดิ เออ
ไอ้เชี่ยโหดจัดโน่โอ้โห
ไอ้เหี้ยตายเลยไอ้เชี่ยโหดมาก
เออ
โคตรโหด ใจ
เออได้นะได้
ขอบใจสำหรับชุดเกราะพวกเจ้านะ
นี่ไงเก็บโมเลโนกระดูกกู
ไอ้เหี้ยเพชรไอ้เหี้ยไม่ไปเหลือไอ้กูเลยกูไม่มีเกราะแล้วเนี่ย ไอ้เพชรโอ้โหมึงถือกระดูกดิ ลองถือกระดูกดูกูสามารถหยิบจากตัวมึงได้ไหมวะ
ให้กูถือเหรอ
เออ ไม่ได้ไอ้เหี้ยเก็บแล้วเก็บเลยมึงแล่ตัวนั้นยังตัวนู่นอ่ะ
แล่แล้ว
เออเร็วๆรีบ รีบทำชุดเกราะเร็วจะได้รีบไป
มาใส่อะไรบ้างวะ
ได้หลายอันเลย
คือใส่กระดูกแล้วก็ผ้า แล้วมันต้องใส่อะไรต่อมันคราฟต่อไม่ได้มันไม่สมบูรณ์อ่ะ
ยังไงนะ
อ๋อกระดูกไม่พอได้ละได้ละ
แล้วกูสงสัยว่าเรามาอ้อมอะไรอยู่ตรงนี้วะ ไอ้เชี่ยมันไม่ต่างอะไรกับที่เดิม
เกาะมัน โอ้โหไม่กอด อีตัวผู้หญิงนั่นกูยังไม่ได้เก็บไปเผาเลยโนมันไปไหนแล้ววะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไปเอาแล้วหนีเลยไปเลยมันจะค่ำแล้วเนี่ย
แป๊บนึงลืมว่ะย่างเนื้อไปอยู่กินเนื้อก่อน
เฮ้ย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 เสียงเหี้ยอะไรวะ
โอ้โหไม่อิ่มซะด้วย
ไปนึงไปนึง นั่นไงได้ยินเสียงไหม
ได้ยินเสียงสิงโต
เดี๋ยวกูทำดาบ lightsaber ไว้ป้องกันภัยก่อน
มาแล้วไอ้เชี่ย โน่มันกระโดดกระโดดฟาดมึงโน่สองตัวเลย
เว้ยเสียงพวกมึงนี่ทำให้กูกระตุกจิตกระชากใจจริง
มาแล้วอีกตัวหนึ่งนี่ไงเสร็จกู
ๆมามึงปาร์ตี้เหรอคืนนี้มึง
โอ้โหกูตีฟันหลุดอะไอ้เหี้ย
เพชรกูช่วยไม่ได้ ซ้ำมัน แบกไปเลย มา มันขัดขวางพิธีกรรมกูไง
แสงไฟอะไรตรงนั้นมันอะ
สยุปราคา
เนี่ยแสงไฟเห็นปะเห็นปะ
ไหน
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
อะไร
เสียงเสียงโน่
เสียงไงเสียงไง
มาอีกแน่เลย เสียงพวกมันเนี่ยแหละเสียงหอบแหกๆยังไงมันก็ต้องบุกไปที่บ้านแล้วเนี่ยไอ้พวกบอสนั่นน่ะ
กูว่าใช่ใช่มันจะตีบ้าอุ้ยตกใจแต่อาจจะตีบ้านเราพังด้วยไง มันมาแล้วเพชรได้ยินเสียงไหม
ได้ยินอยู่
มาแถวๆชายฝั่งก่อนแป๊บนึงหาตัวไม่เจอนั่นไงกูเจอแล้วเพชร
เชี่ย
โอ้สองตัวเลยเพชรคนละตัวไอ้เชี่ยนี่ถึกมาก
ผมวิ่ง โอ้โหเว้ยเออ
กูสู้มึงเป็นคู่ เอาดิ
โอ้ยนี่
ไม่ง้างไม่ง้างไม่ง้าง ไม่ให้ง้างไม่ให้ง้างเจอการสั่งสอน
ไอ้นี่ ปโนไอ้สัตว์ไอ้นี่มันกระโดดตีกูแล้วก็วิ่งออกอ่ะ
มันตายยัง
ยังไม่ตายมันโดดตีกูแล้วมันก็วิ่งหนีกูเนี่ยอย่างเหี้ยเลย
โอ้ตีแล้วหนีเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพชรเพชรมึงมึงมึงนี้ไว้
ผมมาเกลียดหอกเลยกูมีแต่ไม้
ตัวเหี้ยเออโดนแล่เลย มาแล่มันทำชุดเกราะได้ไหมวะ
ทำได้นะหนังมันอ่ะแต่
ตัวหนึ่งมันเอาไปค้ากับอะไรวะ
กับใบไม้มั้ง
เชี่ยต้องใช้ใบไม้ขนาดมหึมาในการคราฟ โอเคสร้างใบไม้มันเป็นชุดพรางนี่หว่าเชี่ย
แต่ว่ามันก็ให้ค่าก่อนอยู่มั้งเอ้ยมันมาโนบอสบอส
เอ้ย อืมสิมัน ไอ้เพชรหลังมึงไงไอ้เหี้ย มาเปิดพวกกูเหรอมึงอะ
มันวิ่งอ้อม
โอ้โหเพชรมัน
มันวิ่งอ้อมกูทำไม
มันตีเกาะกูหมดเลย เชี่ยเพชรมันละลายเกาะกูหมดอ่ะเชี่ย
โอ้ดีนะ เมื่อกี้แม่งเดินอ้อมหลังกูอยู่เมื่อกี้ไอ้เหี้ย
แม่ง ไอ้เหี้ยกูก็ตกใจหมด
ไปแล้ว เฮ้ย ไม่ไม่ครบดีว่ะเกาะมันมีส่วนไหนบ้างเนี่ยทำไมเยอะจังวะ
แป๊บแป๊บนึงไอ้เชี่ยเกาะกูระเบิดไปแล้วไอ้เหี้ย
แล้วกูหิวไวจัดเลยอ่ะ
มึงโดนไอ้เชี่ยบอสตีไงกูจะตายแล้วเพราะไม่มีอาหารกิน
โอ้
เดี๋ยว
คืนพระจันทร์เต็มดวงดีกว่าพระจันทร์เต็มดวง
ก่อน พักก่อนเพชรโอ้
พระจันทร์เต็มดวงโนกลายเป็นมนุษย์หมาป่าเนี่ย
อู้ ไอ้เชี่ยมันมันวิ่งมาโคตรเร็ว จับจับไอ้คนป่ามาทุ่มใส่ดิ
เดี๋ยวกูย่างหัวคนก่อน
กูก็ย่างแขนก่อนไป
งานไม่อิ่มแน่นี่ไง ขาห้อยขาชี้
ฝันร้าย จิ้มนก นกมันจิ้มไม่ได้นี่วะเฮ้ยเช้าแล้วเพชร
มันฆ่าได้โนนกอะกูเคยฆ่าอยู่
นกนางนวลมันฆ่าไม่ได้หรือเปล่า
แต่ตอนนั้นมันกูจะฆ่าอีกา
ไอ้เหี้ย
โอ้กูกินละอ่าเหี้ยอันนี้กูกินแขนมึงง่ายเลยได้โคตรน้อยอะ
ไอ้เพชรไอ้ซอด ไอ้เหี้ยมึงกินไปหมดเลยอ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเพชรไม่มีอะไรกินแล้วเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่ไงหัวของกูเนี่ยโนยังไม่สุกเลย
หัวมึงมันกว่าจะสุกเหี้ยเอ้ย ทำแบบนี้เพื่อเพื่ออะไร มันเป็นแผนของมึงใช่ไหม
มึงกินเอาดิ เออหัวกูขาแขนที่ใส่ใหม่ก็เป็นของกูเหมือนกัน
อย่าไปกินไอ้เหี้ย จิ้มหัวโล้นๆมึงไงหนาเจ๊ก
<laughs>
กินเลยเขี้ยขากูยังสุกไปกูหัวมึงอีก
โอ้
อย่าไปยุ่งกูกินเองหนี
โคตร
ไอ้เหี้ยเอ้ยมายุ่งน่ะ
<laughs>
เหี้ยหัวมึงยังไม่สุกอะ เติมไฟก่อน
สุกช้าจัดโอ้ยพวกเต่าเออพวกเต่า
เอามันดิเพชรเอามันกูไม่ฆ่ากูไม่อยากเห็นภาพบาป
มันแค่เต่าในเกมเองว่ะ
ไม่มันรู้สึกผิดอยู่ดี
เฮ้ยนี่กูตีเข้าไหมเนี่ยอ๋อมันตายแล้วนี่หว่า
ไอ้เชี่ยเพชรเร็วๆฆ่ามันให้กูสักตัวหนึ่งกูไม่อยากทำมันรู้สึก ไม่ดี
ตายแล้วกระดองนี่
ฆ่ามันอีกตัวซะกูจะไปเก็บซากทีหลัง
โอ้ มึงจะเก็บไปทำอะไร
จะอะไรได้
นี่ไงฆ่านกแล้วฮ่าไอ้นกโง่
เฮียด่านกด้วยเฮียโหดโพด
นี่กูได้หัวแม่งเลยอะหัวนก
ป้าป้าไปเถอะ โอเคนะครับก็สำหรับเกม The Forest นะครับ part นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กูบอกให้มึงฆ่าเต่าให้กู
<laughs>
เออนะครับใน part หน้านะครับผมจะไปสำรวจไอ้เรือพังๆตรงนู้นนะครับคือมองมาเห็นเลยนะครับว่าเป็นเรือพังๆนะครับ จะไปสำรวจดูครับว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับโอเคเอามากระดองเต่า